พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้า ภาพรวมของภาระศูนย์กลางและหลักความจริงที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้ในการฟื้นฟูขององค์พระผู้เป็นเจ้าก่อนการเสด็จกลับมาของพระองค์ สัปดาห์ที่ 8 การเป็นกษัตริย์ในชีวิต ข้อพระคัมภีร์โรมบทที่ 5 ข้อ 10 ข้อ 17 ข้อ 21 บทที่ 12 ข้อ 5 ถึงข้อ 7 บทที่ 16 ข้อ 1 ถึงข้อ 16 ข้อ 20 วันจันทร์ เลขโรมัน 1 ความรอดที่ครบสมบูรณ์ของพระเจ้ามีไว้เพื่อให้เราได้เป็นกษัตริย์ในชีวิตโดยพระคุณที่เปี่ยมล้นและของประทานแห่งความชอบธรรมที่เปี่ยมล้น อาราบิก 1 การเป็นกษัตริย์ในชีวิตคือประสบการณ์ที่ครบบริบูรณ์ซึ่งมีต่อการช่วยให้รอดทางด้านอินทรียภาพของพระเจ้า อาราบิก 2 ของประทานแห่งความชอบธรรมมีไว้สำหรับการไถ่ทางด้านหลักกฎหมายของพระเจ้า พระคุณมีไว้ให้เราได้ประสบการณ์ต่อการช่วยให้รอดทางด้านอินทรียภาพของพระเจ้า วงเล็บ 1 ของประทานแห่งความชอบธรรมคือการไถ่ทางด้านหลักกฎหมายของพระเจ้า ซึ่งถูกปรับใช้ต่อเราในภาคปฏิบัติจริง วงเล็บ 2 พระคุณคือตัวของพระเจ้าเองในฐานะการหล่อเลี้ยงที่พรั่งพร้อมสมบูรณ์ของเราเพื่อการช่วยให้รอดทางด้านอินทรียภาพของเรา อาราบิก 3 จุดสูงสุดที่เราจะบรรลุถึงการแสวงหาพระคริสต์คือการเป็นกษัตริย์ครอบครองร่วมกับพระคริสต์ในฐานะอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์โดยพระคุณที่เปี่ยมล้นของพระองค์ วงเล็บ 1 การเป็นกษัตริย์ในชีวิตคือการพิชิต สยบและปกครองเหนือซาตาน ฝ่ายโลก ความบาป เนื้อหนัง ตัวเอง และสภาวะแวดล้อมทุกอย่าง วงเล็บ 2 ผู้เชื่อทุกคนซึ่งได้รับพระคุณที่เปี่ยมล้นและของประทานแห่งความชอบธรรมที่เปี่ยมล้นจำเป็นต้องฝึกฝนรับการควบคุมและการจำกัดอยู่ในชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ สัปดาห์ที่ 8 วันจันทร์ การบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า โรมบทที่ 5 ข้อ 10 เพราะถ้าขณะที่เราเป็นศัตรูเรายังได้กลับคืนดีกันกับพระเจ้าโดยการตายแห่งพระบุตรของพระองค์ ครั้นเมื่อเราได้กลับคืนดีกันแล้วเราก็จะได้รับความรอดในชีวิตของพระองค์ยิ่งกว่านั้นอีกมาก โรมบทที่ 5 ข้อ 17 เพราะว่าถ้าการล่วงละเมิดของคนผู้เดียวเป็นเหตุให้ความตายได้เป็นกษัตริย์ครอบครองอยู่โดยคนผู้เดียวนี้แล้ว คนทั้งหลายที่ได้รับพระคุณที่เปี่ยมล้นและของประทานแห่งความชอบธรรมที่เปี่ยมล้นก็จะเป็นกษัตริย์ในชีวิตโดยพระองค์ผู้เดียวคือพระเยซูคริสต์ยิ่งกว่านั้นอีกมาก เราได้รับการไถ่การโปรดให้ชอบธรรมและคืนดีกันกับพระเจ้าโดยการตายของพระคริสต์นั่นคือสิ่งที่อยู่ในด้านหลักกฎหมาย แต่หนังสือโรมยังแสดงให้เห็นว่าความรอดของพระเจ้าไม่เพียงมีด้านหลักกฎหมายเท่านั้น แต่ยังมีด้านอินทรียภาพด้วย การช่วยให้รอดทางอินทรียภาพคือสิ่งที่ถูกเอ่ยไว้ในโรมบทที่5ข้อ10 วันนี้เรากำลังผ่านขั้นตอนต่างๆในการช่วยให้รอดทางอินทรียภาพของพระเจ้า เพื่อเราจะได้รับความรอดในชีวิตของพระองค์ ระดับที่เราได้รับความรอดในการช่วยให้รอดทางอินทรียภาพของพระเจ้า ย่อมชี้วัดถึงระดับที่การเป็นกษัตริย์ในชีวิตของเราได้ปรากฏเป็นที่ประจักษ์ การที่เราเป็นกษัตริย์ในชีวิต จึงเป็นข้อพิสูจน์ถึงประสบการณ์ที่เรามีต่อการช่วยให้รอดทางอินทรียภาพของพระเจ้า เลือกอ่านข่าวสาร ในโรมบทที่5ข้อ17ของประธานแห่งความชอบธรรมที่เปี่ยมล้น ชี้ถึงการไถ่ทางด้านหลักกฎหมาย ส่วนพระคุณที่เปี่ยมล้น ชี้ถึงพระเจ้าตรีกภาพที่ผ่านขั้นตอน ชีวิตที่เราได้ต้อนรับมานั้นทำให้เราสามารถเป็นกษัตริย์เหนือทุกสิ่ง เราได้รับความชอบธรรมในด้านทัศนะภายนอกมาแล้ว แต่เรายังจำเป็นต้องได้รับพระคุณที่เปี่ยมล้น ในวงเล็บพระเจ้าตรีเอกภาพที่ผ่านขั้นตอนในฐานะพระวิญญาณที่สำเร็จสุดยอด อย่างต่อเนื่อง เพื่อเราจะได้เป็นกษัตริย์ในชีวิตในด้านทัศนะภายใน เราจำเป็นต้องมาหาพระเจ้าผู้เป็นพระคุณและรับพระคุณครั้งแล้วครั้งเล่า จนเราถูกเติมเต็มด้วยพระคุณ เมื่อเรายอมให้พระคุณเติมเต็มเรา พระคุณก็จะเปี่ยมล้นอยู่ในเรา จากนั้นก็เป็นกษัตริย์ครอบครองอยู่ในเรา พระคุณที่เป็นกษัตริย์ครอบครอง ย่อมติดตามพระคุณที่เปี่ยมล้นไปเสมอ ถ้าเรามีพระคุณไม่พอ พระคุณก็ไม่อาจเป็นกษัตริย์ครอบครองอยู่ภายในเราได้ มีเพียงเมื่อพระคุณเต็มเปี่ยมอยู่ภายในเรา จนเปี่ยมล้นออกมาจากเราแล้ว เราจึงอาจมีประสบการณ์ต่อการเป็นกษัตริย์ครอบครองของพระคุณได้ เมื่อพระคุณเป็นกษัตริย์ครอบครองแล้ว ความบาป ความตายและซาตาน ย่อมถูกสยบและอยู่ใต้เท้าของเรา ส่วนเราก็กลายเป็นกษัตริย์อยู่ในพระคุณ เมื่อพระคุณเป็นกษัตริย์ครอบครองอยู่ในเรา เราก็เป็นกษัตริย์ครอบครองอยู่ในชีวิต อย่าได้เห็นว่าประสบการณ์ในการเป็นกษัตริย์ครอบครองในชีวิตโดยพระคุณ คือเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ทุกครั้งที่เราถูกเติมเต็มด้วยพระคุณ พระคุณนั้นก็จะเปี่ยมล้นและเป็นกษัตริย์ครอบครอง จากนั้นเราก็จะเป็นกษัตริย์ครอบครองในชีวิตเหนือความบาป ความตายและซาตาน หลักการของการเป็นกษัตริย์ครอบครองในชีวิตนั้น ถูกเปิดเผยไว้ในบทที่ 5 แต่ประสบการณ์ของการเป็นกษัตริย์ครอบครองในชีวิตนั้นอยู่ในบทที่ 8 การเป็นกษัตริย์ครอบครองในชีวิตนั้นยิ่งใหญ่และสูงส่งกว่าการได้รับความรอดในชีวิตของพระคริสต์ ในเรื่องนี้หลักธรรมคำสอนและการตักเตือนใช้การอะไรไม่ได้เลย ในแง่หนึ่งแม้แต่การอธิษฐานของเราก็ยังไม่มีประสิทธิภาพในการทำให้เราเป็นกษัตริย์ครอบครองในชีวิตโดยพระคุณได้ สิ่งเดียวที่ใช้การได้คือการมายังแหล่งกำเนิดอันศักดิ์สิทธิ์และเปิดตัวเองออกจากส่วนลึกของตัวเราเพื่อจะถูกเติมเต็มด้วยพระเจ้าเป็นพระคุณ ถ้าจะถูกเติมเต็มเราก็ต้องทูลขอองค์พระผู้เป็นเจ้าให้ขจัดฉนวนและสิ่งขวางกั้นออกไปให้หมด เราต้องอธิษฐานว่าข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าข้าพเจ้ายอมให้ขจัดสิ่งกีดขวางทั้งปวงออกไป ข้าพเจ้าต้องการรักษาตัวเองให้เปิดออกต่อพระองค์โดยตรง พระองค์เจ้าข้าโปรดเติมเต็มข้าพเจ้าอย่างครบถ้วนด้วยตัวของพระองค์เองผู้เป็นพระคุณ ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนจะเป็นที่ทำงานที่โรงเรียนหรือในรถยนต์จงเปิดออกต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าเพื่อจะรับการเติมเต็มด้วยพระองค์ผู้เป็นพระคุณ เมื่อท่านได้รับพระคุณเช่นนี้ท่านก็จะถูกเติมเต็มด้วยพระคุณจนในที่สุดพระคุณก็จะเปี่ยมล้นออกมาจากภายในท่าน จากนั้นท่านก็จะเป็นกษัตริย์ในชีวิตโดยพระคุณเพื่อครอบครองเหนือความบาปความตายและซาตาน ศัตรูสามชนิดนี้จะถูกสยบอย่างสิ้นเชิงในประสบการณ์ของท่าน ความบาปความตายและซาตานยังคงทำงานอยู่ภายในเราแต่ถ้าเรามายังแหล่งกำเนิดฝ่ายสวรรค์และเปิดตัวเองอย่างสิ้นเชิงเพื่อรับการเติมเต็มด้วยพระคุณเราจะเป็นกษัตริย์ในชีวิตเพื่อครอบครองเหนือศัตรูเหล่านี้ นี่คือสิ่งที่จำเป็นต่อเราในวันนี้เพื่ออยู่ในการดำเนินชีวิตคริสตจักร